เดี๋ยวตอนนั้นสุด Thedanhihi เสด็จวิ่งก็ได้รีเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมคนดู ผมไม่ได้เก็บแล้วแบบ <coughs> ไม่น่าพูดเลยเจ็บคอเลยเมื่อกี้เสียงเมื่อกี้ <coughs> เจ็บคอ มาผมกับแม่กันเนาะคนดูครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 30 ตั๋วโคตรตึงอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนไอดีก่อนนะครับคนดู ผมจะไปสุ่มสี่ไอดีนะครับคนดู เดี๋ยวไว้มา เดี๋ยวเราค่อยเล่นไอดีนี้ไป ผมจะ โอ๊ย ลืม โอเคครับ สวัสดีครับ สวยๆ ฟู <coughs> ก็นะ วันนี้ทุกคนด้วยแล้วกันนะ ก็ไปต่อที่ไอดีหนึ่งนะ ดูด้วย ผมก็จะบอกอะไรให้นะ ไอดีนี้ก็ได้เลยนะเนี่ย แป๊บนึง ไม่ได้ตัวเหี้ยอะไรเลย ลืมไป นี่นะครับ แดนธาตุไฟด้วยไหวพริบ สกิลโคตรเจ๋งเลยนะ ผมก็ขออนุญาตสุ่มเลยแล้วกัน ตอนแรกก็ไม่ต้องข้ามก็ได้นะ เรารอไว้สักนิดก็ได้ ว่าไงเล่า ฟองสบู่โคดี้เหรอ ขออนุญาตข้ามแล้วกันนะ ป๊อป แวมไพร์เจมส์ โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ต่อมาเราจะไม่ข้าม หรือว่าข้ามดีกว่า ชุดกิโมโนโคดี้นะ รอบสุดท้ายเราไม่ต้องข้ามก็ได้ ต้องการรอให้มันสักนิดหน่อยแล้วกันนะ เรียบร้อย อัปมง มันชื่ออะไรนะ จำไม่ได้ มงอัปลักษณ์ มงอัปลง <laughs> แล้วมาต่อที่ไอดีหนึ่งนะ ก็ครับ สวัสดีครับผม มิกกี้เมาส์ ไอ้สัตว์มองหน้า ตืดเหรอ ก็นะคนดู สำหรับไอดีนี้นะครับ ก็ม็อบผมก็ได้แล้วนะครับ ไอดีนี้ห้าตั๋วเองนะครับ ดูนะครับคนดู มิกกี้เมาส์ สำหรับชิเกโอม็อบ ผมได้แล้วในไอดีนี้ เดี๋ยวต่อไปก็ขอม็อบอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ กดข้ามเลยแล้วกัน เปี้ยง อมยิ้มหมาป่าเบา โอ้ ไม่เป็นไร ขอต่อไปเลยแล้วกัน ผ่าไหม ผ่าไหม เปี้ยง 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 โอม แล้วก็กุย แล้วก็กุย ไอ้เหี้ยเจ็บคอแล้วแม่ ข้าม เราข้ามเลย เราไม่ต้องสนแล้ว ว่าเราได้ละ โอเค เกลือเขาดู ไม่เป็นไร ก็ไปต่อกันที่ไอดีหนึ่งนะครับ นี่นะ มาดูก็
ก็ไอดีสุดท้ายครับสำหรับผมนะ ก็มีบัสเจสสิก้าบาเต้หมวกแดงโรสลี่หมวกแดงแล้วก็เซลลี่ปืนช้อนกันมีสองตัว แล้วก็มีโคนี่เชลิเตอร์สีฟ้า แล้วก็มีสตีฟเครื่องชงยักษ์ชงกาแฟยักษ์ มาคนดูไอดีสุดท้ายเราจะมาสุ่มกัน แต่แป๊บนึงนะ เฮ้ย15ตัวเฮ้ย มาละมาละ ข้าม เราจะข้าม เรายังไม่ข้าม ออกกระเป๋าแล้วกินทางเกมจะออกให้ผมไหม หรือไม่ออกกันแน่นะ ปึ๊บเปลี่ยนฮิเมะ กูยับเลยแล้วกันไม่อยาก โอเครอบสุดท้ายละ รอ นับเปี้ยงโอเคเกียร์ มาคนดูก็จบแล้วนะครับคนดูก็ ผมขออนุญาตไป เล่นที่อยากตีพี ไปดาวโฟ <laughs> ก็เราจะมาเล่นทีดีหลักมาตีพีพงพีพีสำหรับไอดีหลักผมกันดีกว่าเราจะมาเตะอะไรแบบ ห้าวหนีมาไม่ใช่คนละอย่าง มา แดนพร้อมเสมอและเธอและพอใจ ทีมนี้โอ้โห เชี่ยโอ้โห ใครว่าใครไม่สนแดนจัดหมด แพ้ชนะไม่เป็นไรขอให้ได้ใจคนดูก็พอไอ้ฮิวฮิวไม่ใช่ ผมเป็นปรับภาพเคลื่อนไหวสูงแล้วคนดูดิตัวโคตรน้อยอ่ะ ผมปรับเป็นเคลื่อนไหวสูงละ คนดูคิดว่าชนะปะ เพราะว่ามีโอกาสชนะอยู่ โอ้โหทีมมันก็ บากิโอลิเวอร์ เพราะทีมเกมนี้น่าจะนานนะดู แต่ม็อบผมจะเฉยให้คนดูดูอะดิเพราะว่าม็อบผมเก็บหมด กูว่าไม่ใช่ละกูว่าทีมมันเก็บหมดอะ โอลิเวอร์ผมก็ยืนนานเอ้ย เอเลนผมก็ยืนนานแต่สมมุติถ้าเอเลนผมยืนไม่ได้ ผมก็แพ้ เอาดูทีมกู มาดิม็อบลูกมึงต้องโชว์แล้ว โชว์สเต็ปหน่อยมึงอะม็อบ ม็อบกูรู้ว่ามึงโหด สู้เขาม็อบลูกกูไม่อยากแพ้ม็อบ ทำใจไว้ดีๆลูกพ่อ คนเราต้องมีเปลี่ยนแปลงได้ ลูกพ่อ ทีมมันกับทีมผมโอ้โหยืนโคตรนาน โอ้โหคนดู กดให้เลยกดให้เลยเพื่อนกดให้เลย เล็กเบเล็กง่าว โห โห โอ้โห โอ้โหแพ้ว่ะ เชียร์แม่งสู้ไม่ได้สักนิดเลยอ่ะ คุณดูผมสู้ไม่ได้ได้ไงวะ โห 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 ที่มันยืนนานเกิน ทีมมันยืนนานจนทีมผมแพ้ เดี๋ยวรอเลเกนทีมผม แต่ผมรู้ว่าทีมผมจะชนะแล้วนะไม่เกี่ยวดู ว่าเราพอดีกว่าเนาะตีท้ายทีมสุดท้ายแล้ว โอ้ยเกิดจะตีซะหน่อย ทีมนี้เลย ง่ายๆดิ โอ้โหแพ้เลยอะเมื่อกี้ ทีมผมทานมาเยอะเนาะ มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อ่ะเออ สำหรับผมเนี่ยมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ น่าจะชนะนะครับแล้วก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามถึงผู้ติดตาม 1,000 ด้วยนะครับบายเจอกันนะครับคลิปหน้าบ๊ายบาย